ยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดภูเก็ตค่ะได้เตรียมยกระดับทุเรียนพื้นเมืองภูเก็ตพืชอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นสู่การรับรองมาตรฐาน GI ค่ะ นางจรัสศรีคัมภีรสิงห์เกษตรจังหวัดภูเก็ตก็ได้เปิดเผยนะคะว่าปี 2566 จังหวัดภูเก็ตได้กำหนดให้ทุเรียนเป็นไม้ผลอัตลักษณ์ของจังหวัด เนื่องจากเป็นพืชที่มีศักยภาพในการสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร ปัจจุบันมีเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนกว่า 780 ครัวเรือน ส่วนใหญ่80%เป็นทุเรียนพื้นเมือง และอีก20%ค่ะเป็นทุเรียนพันธุ์การค้า มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 2,688 ไร่ ผลผลิตรวม 839 ตัน ออกสู่ตลาดมากกว่าระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม โดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ สถาบันการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต ได้เข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุน ส่งเสริมให้เกษตรกรใช้เทคโนโลยีผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและสร้างมูลค่าเพิ่ม ตลอดจนการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย พัฒนายกระดับสู่การรับรองมาตรฐาน สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลและสนับสนุนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ทั้งนี้ครับการคัดสรรทุเรียนพื้นเมืองภูเก็ตมีการอนุรักษ์และคัดเลือกพันธุ์ที่มีรสชาติดีกระตุ้นให้ผู้ผลิตยกระดับคุณภาพให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด เพิ่มขีดความสามารถพัฒนาสู่สินค้า GI สร้างรายได้แก่เกษตรกรทั้งเชิงการค้าระดับท้องถิ่นและระดับประเทศครับ
ของพื้นเมืองเนี่ยเราได้การยอมรับว่าเนื้อดีนะคะแต่สิ่งที่เราพอไปสู่ GI เนี่ยมันจะมีในเรื่องของมาตรฐานของการผลิตนะคะแล้วก็มาตรฐานของผลผลิตด้วยนะคะตรงนี้ก็เชื่อมั่นว่าถ้าเราไปสู่ GI ได้เนี่ยจะสร้างมูลค่าให้กับทุเรียนเป็นมูลค่าที่สูง และก็สืบเนื่องกับว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะก็มั่นใจว่า ในทุเรียนสายพันธุ์ดีในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยจะสามารถสร้างมูลค่าสร้างเศรษฐกิจให้กับจังหวัดภูเก็ตได้ค่ะ
เราต้องการที่จะต่อยอดลักษณะของทุเรียนพื้นเมืองของภูเก็ตเนี่ย ให้สามารถพัฒนาทางการค้าได้ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาเพื่อ ให้ทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่เป็น ข้อบ่งชี้ทางพันธุศาสตร์ของจังหวัดภูเก็ตให้ได้เนาะซึ่ง คิดว่าตอนนี้เนี่ยเราก็พยายาม ดำเนินการในเรื่องของการประกวดแล้วก็เก็บข้อมูลทุเรียนตัวนี้ไว้ สักระยะหนึ่งแล้วนะแล้วก็คิดว่า ตอนนี้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้เพื่อที่จะทำเป็นGI ของทุเรียนเนี่ยให้ได้ครับ